กับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมแอดมาร์กับแอดโน วี จี ซี ครับนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาทำคลิป decklist ของนุวาธรรมะ
ดูบัตร
after
after listic
listic ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
โอเคครับ ใบแรก ดักมาครับ ดักมา ก็ใส่มาครับ ถ้าคนไม่มีก็ไม่ต้องหาเรื่องเสียตังค์เนาะ ก็ <laughs> ก็ได้ก็
มันไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น จีแปดครับ เอามาพังมือ
เอามือ
อืม แล้วก็
พังมือกับพังพรต่างกันปะ
เออ สะกดไม่เหมือนกัน ต่อไปครับ เอส จี อาร์ มุกุโร ก็ไม่ต้องบอกเทคเนาะ ทุกคนรู้ มารู้ตารู้ แม่กูไม่รู้
ใครคือตา
แม่กูไม่รู้นะครับ เพราะว่าแอบไม่ซื้อ ไป ซีบริส การคนกาเกตนะครับ ใครบางคนแถวนี้ ต่อไปครับ ใบมือสี่ใบ
อืม
อืม เอามาให้ เอส จี อาร์ ไง ลินเนะ ที่โดนพี่ดีใจสุดใจร้าย แบลิไปเป็นที่เรียบร้อยเอ่อ
เฮ้ยแข็งแกร่งว่ะปิ้นแรก
ลิมิต
แข็งแกร่ง
มันสวยไง มันไม่ได้ฟอยล์ดาวแบบลิเกไง แล้วก็มากุลครับ ระเบิดบอร์ด หมั่นไส้ตัวเริ่มก็เคลี้ยงไปเลย
เช่น
แล้วก็มุจินหลอด เอาไว้ลุมสกรรมนะครับ
หมายถึงลมสกรรมแวน
ลุมสกรรมตีนแวน ก็ยิวที่น่ารักที่สุดใน สี่สิบห้า ล้านโลกนะครับ
อืม
และกัดแรงด้วย คนนี้ เอาไว้ตอนเขามือหนานะครับ แล้วก็คนนี้กันเกียร์กับตัวที่น่ารำคาญของเคออนนะครับ
อืมอย่าเท้าโต๊ะเพื่อน
ก็ก็ดึงไปเลยนะ
มันมันสั่น
โอเค ก็จบกันกับที่ G Unit นะครับ ต่ออ่ะ ใบแรกครับ เออตัวเริ่มบูได
อ๋อ
บูโรพุทโธนั่นเอง
อืม
คิ
จะส่งไหนเดี๋ยว
ไงเดม พีอาร์ คิฐาน my turn เท่านั้น
ทำไม
เพราะมันเฟี้ยว แล้วก็ฮิล ส่วนสี่นะครับ สองสล็อตนี้ สองสล็อตนี้ คิ คีวานิลากับ คีฐาน เปลี่ยนได้ตามสบายนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้เปลี่ยนคิ ไงเดม เพราะว่าเอาไว้ใช้ขึ้นคอร์ดเกตหนึ่งใส่เป็นฟูกินะครับ
กูว่าแหละ
เออก็ฟูกิเอามาหลอยมือเขาตอนลงลินเนนะครับ สมมุติว่ามือหกใบปุ๊บ เรากดนี่ไปสองใบ มือเขาจะเหลือสี่ กดเทคลินเนะจะเหลือสอง จากนั้นก็ตีตุ้มตามตุ้มตามไปก็จะไม่เหลือเลยนะครับ ไม่ก็ lose game นะครับ เพราะว่าเรากดเทคผิดนั่นเอง ไม่ใช่ไม่ใช่กบเงียนเงี้ยนของเรานะครับ ใส่สี่นะครับ ตัวสำคัญตัวทำเกม ทิ้งไตครับ อันไหนก็ได้ ฟอยจะดีมาก พี จี สี่ ครับ พี จี โดดขึ้นมือที่ไม่ค่อยได้ใช้เทคเลยนะครับ เพราะมันไม่ปล่อยฮิต แล้วก็เป็น full art จะดีมากนะครับ ต่อไปครับก็อุ่นไก่ อุ่นไก่นะครับ
อุ่นไก่
อืม
เวฟกิน
มุกเล่นไปแล้ว ก็เอาไว้สำหรับเจอคนไดโมนะครับ แบบ
เช่น
เช่นมันนะครับ
มันนี่
มึงอะไร
อ๋อ
ก็โดลินเนะปุ๊บสองแดมขี้พลังฮิวพลังขี้พลังดอพลัง กดนี่รู้เรื่องครับ ยืนสิบเอ็ดเหมือนเดิม
ได้เหรอ
ชี้เรียกาศของเราสองใบ ไม่เกินสองใบ ยืนสิบเอ็ด ชี้ยูนิตของเขาหนึ่งใบ ยืนสิบเอ็ด แล้วก็ตัวค่าครับ ใส่สามพอหมีครับ เอาบาง เอ่อ สำหรับงานคนแข่งนะ ก็ถือว่าสำคัญมากเลยเนาะ N ใบนะครับ N ใบใส่สามนะครับ เอาไว้กดมุจินนะครับ ก็เกียร์สองก็มีแค่นี้เนาะซันคิครับ ใส่สี่ full art จะดีมาก
เพราะว่า
เพราะว่ามันเฟี้ยว มันจะมันจะเป็นชิรานุยร่างที่เก่งที่สุดครับ
เพราะว่า
แต่ไม่ใช่ร่างแรกนะครับ ก็จะไม่เหมือนใครบางคนเนาะ ก็เป็น
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วทำไมเก่งสุด
โอเบโร ไมเทิร์นนะครับ
ตอนนี้มาปุ๊บ
หรือหรือจะเปลี่ยนไปใส่แบบนี้ก็ได้ครับ ซันคิสามโอเบโรสอง ขาแรกอีกสอง
หรือเอาฐานแรกออกใส่ตัวบวกหมื่น
อืม ก็น่าสนใจ
อืม
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป
อืม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ